สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรพันธ์ฟันธงประจำวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 ครับ วันนี้มีมาฝากกันทั้งหมด 10 คู่ครับ จากรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ EFL Championship ลาลิกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศส และปิดท้ายด้วยพรีเมียร์ลาลิกาครับ คู่แรกวันนี้ครับ ไปเริ่มกันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับคู่นี้ครับทางฝั่ง Opta Analytics เขามองแบบนี้ครับเขามองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านวันนี้มีโอกาสที่จะชนะในเกมวันนี้อยู่ที่ 28% ครับส่วนอาร์เซนอลอยู่ที่ 46%และโอกาสที่ทั้งคู่จะเสมอกันอยู่ที่ 25%ครับดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับสำหรับคู่นี้ผมมีในใจแล้วนะครับแต่ว่าขออนุญาตส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นสามารถเข้าไปรอรับแนวทางของคู่นี้รวมไปถึงคู่อื่นๆได้ในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงนะฮะทางโคลกลุ่มคือ Line @jk1688 หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ข้างล่างก็ได้เหมือนกันแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่2ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีเจอกับคริสตัลพาเลสในเวลา2ทุ่มคริสตัลพาเลสทีมวันนี้เพิ่งจะคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาหมาดๆนะฮะก็น่าจะบุกมาเยือนด้วยความมั่นใจครับแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอเชลซีที่แข็งแกร่งสุดๆครับช่วงที่ผ่านมาพวกเขาสามารถรักษาโมเมนตัมแล้วก็ชัยชนะได้แบบต่อเนื่องนะฮะยิ่งวันนี้เชลซีได้เล่นในบ้านด้วยประเดิมซีซั่นใหม่ในบ้านของตัวเองนะฮะเชื่อว่าจะเป็นทางฝั่งของเชลซีครับที่จะสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลสไปในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเชลซีที่1ลูกครับคู่ที่3ครับ Nottingham Forest เจอกับ Brentford ในเวลา2ทุ่ม Brentford ตัวหลักนั้นย้ายออกจากทีมไปกันหลายคนครับที่เสริมทัพเข้ามาก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะน่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะสำหรับการที่จะเล่นเข้าขากันครับในขณะที่ Nottingham Forest นั้นยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับจากซีซั่นที่ผ่านมาแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับเชื่อว่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับที่จะสามารถชนะไปได้ก่อนในเกมนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป Nottingham Forest ที่ 0.25 ครับคู่ที่4ครับในรายการ EFL Championship Ipswich Town เจอกับ Southampton ในเวลา 6 โมง Ipswich Town ยังไม่ชนะใครมา 2 นัดแล้วนะครับในขณะที่ Southampton ชนะมา 2 นัดติดผมมองว่า Southampton นั้นดูดีเกินกว่าที่จะแพ้กลับไปในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรอง Southampton ที่ 0.5 คู่ที่5ครับลาลิกาสเปนเซลตาบิโกเจอกับเกตาเฟ่ในเวลา 4 ทุ่ม ช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเซลตาบิโกนั้นทำได้ดีเลยครับชนะไปถึง3จาก4นัดแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วยล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเยือนแล้วก็เอาชนะวูฟแฮมตันมา1-0วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านครับผลงานการเฝ้ารังในรายการนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องครับสวนทางกับเกตาเฟ่ครับที่ดูไม่ดีเลยฮะไม่ชนะใครมา5นัดติดฟอร์มการเล่นในบ้านก็ไม่ไหวจะเชียร์จริงๆครับโดยสรุปแล้วโมเมนตัมของเซลตาบิโก้นั้นดูดีกว่าครับแถมได้เปรียบกว่าด้วยครับกับการเล่นในบ้านวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเซลตาบิโก้ที่ 0.75 ครับ คู่ที่ 6 ครับในรายการลาลิกาสเปนแอตเลติกบิลเบาเจอกับเซบียาในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแอตเลติกบิลเบาดูไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่กับนัดนี้นะฮะเพราะในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาแพ้มา 6 นัดติดครับโดนยิงไปรวมทั้งหมด 15 ประตู เทียบกันแล้วเซบียานั้นดูดีกว่าครับในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาของเซบียานั้นไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง 4 นัดคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะจบเจ้าแบ่งแต้มกันไปมากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองเซบียาที่ 1 ลูก คู่ที่ 7 ครับเอสปันยอนเจอกับแอตเลติโกมาดริดในเวลา 2:30 นแอตเลติโกมาดริดในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมา 3 นัดก่อนหน้านี้ชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวครับเพราะฉะนั้นการมาเยือนเอสปันยอนที่ทำผลงานในช่วงอุ่นเครื่องได้ยอดเยี่ยมเนี่ยผมมองว่าไม่น่าง่ายขนาดนั้นครับและอย่าลืมว่าเอสปันยอนในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะฮะ12 นัดก่อนหน้านั้นพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นและเคยเอาชนะเรอัลมาดริดมาแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองเอสปันยอนที่ 1 ลูก คู่ที่ 8 ครับลีกเอิงฝรั่งเศสเมตส์เจอกับสตาร์บุกในเวลา 4:15 น.วันนี้เมตส์หมดสิทธิ์ใช้งานเกเบเจอร์เฮนนะฮะดาวยิงตัวเก่งของทีมที่ติดโทษแบนก็น่าจะส่งผลต่อเกมรุกของวันนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับประกอบกับนัดล่าสุดเพิ่งจะโดน TSG Hoffenheim ถล่มมาด้วยสกอร์8-0ครับก็น่าจะเสียความมั่นใจไปพอสมควรเลยแหละครับแถมวันนี้ได้เจอสตาร์บุก ผมมองว่าโอกาสที่จะแพ้คาบ้านนั้นค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสตาร์บุกที่ 0.25 คู่ที่ 9 ครับลีกเอิงฝรั่งเศสน้องเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในเวลา 1:45 น.น้องไม่ชนะใครมา 4 นัดต่อเนื่องแล้วนะครับในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาผลงานการเฝ้ารัง 3 นัดก่อนหน้านี้ก็แพ้รวดครับวันนี้ต้องมาเจอทีมแข็งอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงบอกว่าโอกาสแพ้คาบ้านยับค่อนข้างสูงเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ 1.5 คู่ที่ 10 ครับปรีเมียร์ลีกาสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับอารูกาในเวลา 2:30 น.สปอร์ติ้งลิสบอนขุมกำลังนั้นดูดีกว่าอารูกาอยู่เยอะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะฮะที่ดีกว่าแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับเชื่อว่าจะเป็นทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนที่จะถล่มอารูกาไปได้ไม่น่ายากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสปอร์ติ้งลิสบอนที่ 1.75 และนี่คือทั้งหมด 10 คู่ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบ ถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ